วิธีดูพฤติกรรมของคนโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์คนที่ชมคนอื่นบ่อยๆ มักจะมีความสามารถและเป็นคนที่อารมณ์ดี คนที่สนิทสนมกับคนอื่นได้ง่าย มักจะเป็นคนไม่มีความสามารถในการเก็บความลับใด ๆ ได้ คนที่สบตาคุณในขณะที่กำลังสนทนาพูดคุยกันนั้น เป็นคนที่มีความแน่วแน่ และเป็นคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ส่วนคนที่ไม่ยอมสบตาคุณ จะเป็นคนที่ไม่ชอบแสดงความคิดเห็น ภายในที่แท้จริงแล้วตัวเองนะครับ เป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจอะไรตัวเองเลย และเป็นคนที่กำลังเก็บความลับอะไรบางอย่างอยู่ คนที่ขี้บ่นมักจะเป็นคนที่ไม่ชอบฟังความคิดเห็นของคนอื่น คุณนะครับ เป็นคนแบบไหนกี่ข้อบ้างที่ตรงกับคุณ ถ้าเกิดคิดว่าตรงแล้วเป็นในทางที่ไม่ดี รีบแก้ไขรีบปรับปรุงทันทีนะครับ จะได้เป็นเสน่ห์ในการอยู่กับคนอื่นแล้วจะได้มีความสุขทั้งเขาและเราจากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ